รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าพูดถึงจังหวัดระยอง หลายคนคงจะนึกถึงวิถีประมง ชายหาดสวยๆ หรืออาหารทะเล แน่นอนครับ เพราะว่าจังหวัดระยองมีชายฝั่งทะเลมากถึง หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร ไกลสุดลูกหูลูกตา เลยทำให้ที่นี่เป็นแหล่งอาหารทะเลที่เป็นที่รู้จักแห่งหนึ่งในประเทศไทย วันนี้ผมเลยจะพามาสัมผัสความเป็นระยองผ่านปลา แต่วันนี้ผมไม่ได้พาไปกินปลาทะเลนะครับ เป็นปลาน้ำจืดอย่างปลาดุกครับ และปลาดุกที่นี่พิเศษยังไง ตามผมมาหาคำตอบกันเลยครับ
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบคนรักปลาดุกนะครับ ที่นี่คือแบบ โอ้โห another level นะ
อืม
เป็นไง
อันนี้คือ the best
ปกติที่นี่คนเยอะไหมครับ
เสาร์อาทิตย์เยอะค่ะลูกค้า
อ๋อ
ถ้าวันธรรมดาก็จะเรื่อยๆ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลับอร่อยชุมชนของคนชอบกินกับผมนนท์ชานนท์ ริกุล สุรกานครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หาดแหลมเจริญจังหวัดระยองนะครับมาถึงระยองทั้งทีไม่มาทะเลก็คงจะเหมือนมาไม่ถึงนะครับก็เลยพาทุกคนเนี่ยมากินของหวานมาจิบเครื่องดื่มแล้วก็มารับบรรยากาศทะเลกันสักหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเดินเล่นกันสักแป๊บหนึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารร้านอร่อยครับซึ่งเขาบอกว่าถ้ามาระยองไม่มากินร้านนี้เนี่ยถือว่าพลาดมากๆนะครับตอนนี้เขาดังในอินเทอร์เน็ตมากครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับแปลกตั้งแต่ชื่อร้านแล้วนะทุกคนชื่อร้านว่าดุกมั้งลุยครับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยครับอร่อย
คุณผู้ชมครับพาทุกคนมาอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดระยองครับเราพาทุกคนมาที่ร้านอาหารชื่อร้านว่าดุกมั้งครับทุกคนร้านนี้พิเศษมากๆเพราะว่าถ้าจะมากินต้องโทรมาจองนะครับผมโทรมาจองเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆเขารออยู่ตรงนี้ครับไปเลยครับ สวัสดีครับพี่ๆพี่ดอกฝิ่นกับพี่เนยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
น้องนนท์เองครับพี่
สวัสดีครับพี่
มาตามนัดผมนั่งนั่งคุยเลยนะพี่อ่ะโห
เชิญครับเชิญครับ นั่งเลยครับ
ยตื่นเต้นมากเขาบอกว่ามาจังหวัดระยองต้องมากินร้านพี่
ก็ ก็น่าจะใช่ครับ
เอ้ยถ่อมตัวซะด้วย
<laughs>
นะร้านดุกดุกมั้งจริงๆมันมันมันคืออะไรพี่ดุกดุกมั้งดุกไหมดุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ จริงๆมันคืออันนั้นเลยฮะ คือดุกมั้งผมตั้งใจทำให้ตอนที่เราไปเสิร์ฟเนี่ยมันไม่เหมือนปลาดุกครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมเป็นคนชอบกินปลาดุกมากครับกินทุกวันหลายๆปีติดต่อกันตอนเรียนหนังสือครับพอกินทุกวันเนี่ยมันเลยเริ่มมีความเบื่อกับเมนูเดิมๆ
ครับ ครับ อืม
ของของปลาดุกฮะ
ครับ
เพราะผมคิดว่ามือเดียวน่าจะนับครบนะว่าแบบมันมีเมนูอะไรบ้าง
อ่าครับครับครับ
เออครับก็เลยอยากลองทำเมนูที่มันใหม่ๆดูครับก็เลยตั้งชื่อว่าดุกมั้งครับจริงๆมันมีอีกมั้งหนึ่งด้วยนะฮะ
ยังไงฮะ
มั้งที่แปลว่าพระครับ
อ๋อโอเค
มันมันคือมันคือมั้งแบบนั้นตอนนั้นคือไอเดียตอนที่จะทำร้านมันนึกได้ตอนไปบวชครับน่ากินครับ
ครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราต้องไว้ทรงนี้หรือเปล่าฮะ
<laughs> อันนี้ชอบส่วนตัวครับ
<laughs> โอ้ยขอโทษครับไม่ไม่กล้าก้าวล่วงครับขออภัยโอเคพี่ไหนๆก็มาแล้วผมไม่ไม่เลือกเมนูแล้วกันผมให้พี่จัดมาให้เลย
<laughs> ครับ ได้เลยครับ
สักสามสี่เมนู
ได้เลยครับไปทำให้กินครับ
ได้ไหมครับ โอเค เห็นว่าร้านนี้ถ้าจะมากินก็ต้องโทรมาจองก่อนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับทั้ง
วันหนึ่งได้สักกี่คนนะครับ
ทั้งร้านมีโต๊ะเดียวครับก็เลยจะเปิดจองล่วงหน้ามาก่อนเท่านั้นฮะแล้วก็ปลาที่ผมใช้ผมจะไม่มีสต็อกครับ
ครับ ครับ
จะใช้ปลาวันต่อวันก็จะเตรียมคำนวณตามจำนวนลูกค้าฮะ
ครับผม
ก็จะจะไม่มีปลาเก่าค้างแน่นอนครับ
อ่าโอ้ยนี่เป็นจุดขายเลยนะครับเนี่ย
ครับอยากให้กินของอร่อยๆครับ
เยี่ยมครับ
อันนี้คือเมนูเริ่มต้นของดุกมั้งเลยฮะ ก็คือเอาไปย่าง ใช้เทคนิคคล้ายๆกับปลาไหลญี่ปุ่นครับก็คือเสียบไม้ย่างแล้วก็ทาซอส ซอสก็ทำเองครับแล้วก็จะเคี่ยวตะไคร้ไปในซอสเยอะจะเป็นซอสที่มีกลิ่นตะไคร้หอมๆ พวกผมไม่ไม่ใช่เชฟกันด้วยฮะแบบเป็นคนชอบทำอาหารแล้วก็ชอบกินครับก็เลยรู้สึกว่าอยากใส่ใจมากๆเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนที่เชฟตัวจริงเขาทำ
ครับ อ่ะอะไรเป็นอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับเดี๋ยวเอาจากเมนูแรกของร้านผมก่อนเลยครับ
ครับ
ปลาดุกย่างซอสโชยุตะไคร้ครับ
ชิมเลยได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับชิมชิมเลยฮะเดี๋ยวผมไล่ไปทีละอันครับ
ส่วนไหน ส่วนไหนของปลาดุกอร่อยสุดนะครับ
ส่วนหางครับ
ส่วนหางอะครับ
ใช่ครับเป็นผมผมว่าส่วนเนี้ยดีที่สุดครับมันจะเป็นกรอบๆเค็มๆครับ
โอเคผมเชื่อพี่ ได้ครับ ขออนุญาตตรงหางก่อนนะครับ
นี่ที่สุดแล้วครับ
อืม
เสียงโคตรน่ากิน
อร่อยมากเลยอ่ะโอ้ยมันมีความกรอบตั้งแต่ตรง
<laughs> ครับ
texture ตรงข้างนอกมันกรอบครับแต่พอกัดเข้าไปแล้วแบบ
ใช่ใช่ครับ มันก็จะเจอเนื้อ
มันมีความ นุ่มของปลาดุกนะครับ
ใช่ครับ
เอาจริงผมว่าไม่แพ้ปลาไหลญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
อืม
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ
หืมประทับใจอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อยแล้วคือซอสเข้มข้นด้วยครับ เข้าไปอยู่ในทุกๆชั้นของปลา
ใช่ครับก็ทาซอสไปด้วยย่างไปด้วยครับมันก็ซึมเข้าไปครับ
อืม ถ้าเธอเป็นคนชอบกินปลาดุกแล้วไม่มากินร้านนี้ผมว่าคุณพลาด ไปต่อไปต่อครับ ไปต่อยังไงดีครับ
ต่อไปแนะนำทอดน้ำปลาเลยฮะทอดน้ำปลานี่กินส่วนหัวหัวเนื้อหนาๆหน่อยครับกินคู่กับน้ำปลาหอมๆครับ
ได้ครับ เยี่ยมเลยครับ
แล้วก็ข้าวสวยนิดนึงก็จะดีครับ
โอเคเลยครับ ได้ครับ ต้องกินกับข้าวเลยใช่ไหมครับโอเคครับ
ครับใช่ครับเมนูนี้ต้องเซฟข้าวฮะ
ใจผมสั่นตึกตักผมว่ามันต้อง ผมไม่อยากคาดหวังเลยผมหลับตากินดีกว่า
เออ
อืม แล้วก้างไปไหนอะฮะ
เอาก้างออกหมดแล้วครับ
ชนะ
<laughs>
หุยไม่มีก้างด้วย
เพราะปลาดุกมันก้างเยอะใช่ครับเนี่ยกินได้เต็มคำกินคำใหญ่ได้ครับเต็มปากเต็มคำ
อืม อร่อยมากเลยอะแล้วพอไม่มีก้างคือชนะของจริงนะครับ คือตัวน้ำปลาที่ราดออกมาเนี่ยครับ มันมีทั้งความเค็มและความหวานเนี่ยครับ มันคลุกเคล้ามันกลมกล่อมนะครับคือถ้าเกิดว่าคนที่ชอบอารสชาติค่อนข้างไปทางจัดจ้านนะครับผมว่าจานนี้คุณจะถูกใจ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ผมไม่แปลกใจเลยทำไมผมต้องจองมา
<laughs> แล้วก็อันสุดท้ายฮะเป็นดุกปิ้งครับดุกปิ้งจะมีสี่แบบครับดุกปิ้งก็คือจะเป็นเมนูที่ตั้งใจให้อยู่ตรงกลางครับระหว่างย่างกับทอดครับ
ครับ ครับ
ย่างมันก็จะฉ่ำเนาะจุยซี่ส่วนทอดอาจจะกรอบฮะ
อืม
ปิ้งมันจะอยู่กึ่งกลางพอดีครับ
ครับ
ก็คือจะย่างถ่านจะย่างไฟอ่อนแต่ย่างนานหน่อยฮะ
พอเห็นภาพแรกเนี่ยรู้ได้ความรู้สึกเหมือนแบบอิซากายะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้อันนี้กับแก้มของจริงเลยครับ
อะไรแบบนั้น ตายแล้วเปรี้ยวปากอ่ะผมขออนุญาตเอานี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นปลาดุกย่างแล้วก็ราดด้วยมะนาวนะครับ
ใช่ครับโรยเกลือพริกไทยครับนิดหน่อยครับส่วนใหญ่จะเป็นรสชาติของปลาดุกล้วนๆเลยครับ
โอเค ไปครับปึ๊บขออนุญาตไปแล้วครับ
ฮะ
อืมมะนาวที่นี่ทำไมเปรี้ยวขนาดนี้ครับ
เออมะนาวแซ่บครับนี่ครับมันกึ่งกลางเลยครับอย่างที่บอก
อืม อืม ใช่ครับมันอยู่กึ่งกลางจริงครับคือ texture ด้านนอกเนี่ยมันมีความแบบกรอบกรอบนิดนึงพอกัดเข้าไปเจอเนื้อเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วก็จุยซี่ด้วยครับไม่แห้ง
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบคนรักปลาดุกนะครับ
ครับปลาดุกเลเวอร์ครับ
ที่นี่คือแบบ โอ้โห another level นะ เอาจริงผมผมว่ามันมีการแบบ
เออ โอ้ขอบคุณครับ
ฟิวชั่นหลาย ๆ วัฒนธรรมอะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมเห็นญี่ปุ่น
ครับ
อีสานนะครับ อันนี้น่าจะเป็นออกภาคกลางไหมครับอ่าแล้วก็มันเท่มากด้วยครับที่สำคัญผมผมชอบประทับใจมากเลยครับ
ใช่ครับใช่ครับ โอ้ยขอบขอบคุณมากครับ
โอเค เดี๋ยวกินข้าวก่อน
ได้เลยครับทานให้อร่อยฮะ
นะครับแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราแบบคุยกันไปกินกันไปนะครับ
ได้ครับ
หืมทานด้วยกันไหมครับ
<laughs>
ไว้นะอยากกิน
ได้เลยครับ
ได้ครับ ไปครับ ขออนุญาตครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ อืมอืม
ช่วงหน้าผมจะพาเดินทางไปถึงฟาร์มปลาดุกอำเภอปลวกแดง ดูว่ากว่าจะเป็นปลาตัวใหญ่ๆที่เรากินกัน เขาเลี้ยงกันยังไงครับ
ตัวประมาณเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้ใช่ไหมตัวเนี้ยบาทเดียว
อืม
เป็นไง
อันนี้คือ the best อืม
เป็นไง
อันนี้คือ the best คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ปลวกแดงพันปลานะครับที่นี่เป็นฟาร์มปลาครับเรามีนัดกับพี่รุธเจ้าของฟาร์มครับผมน่าจะอยู่ข้างในครับ เมียวเมียวสวัสดี พี่รุธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องนนท์เองครับพี่อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรพี่ผมนึกว่ามาหาปลาจะเป็นแบบบ่อใหญ่ๆบ่อดินอะไรเงี้ยครับพี่
อ๋ออันนี้คือที่พักรอจำหน่ายครับ
อ๋อ
สำหรับเกษตรกรรายเล็กรายใหญ่ทั่วไปครับผม
คือคือพี่รุธขายเท่าที่ผมดูนี่เห็นเป็นแบบปลาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยครับคือเป็นพันธุ์ปลา
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นลูกปลาพันปลาครับ
ครับผมคือที่เนี่ยขายเฉพาะลูกปลาเอาไว้ให้คนซื้อไปเอาไปเลี้ยงต่อเงี้ยครับพี่
ใช่ครับผม
แสดงว่าตัวพี่ก็ต้องเป็นคนเพาะปลา
ใช่ครับ
อย่างถ้าเป็นบ่อๆนี่มันมีปลาอะไรบ้างครับพี่
อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกบิ๊กอุย
ปลาดุกบิ๊กอุย
ที่ ใช่ครับปลาดุกบิ๊กอุยที่เลี้ยงบริโภคจำหน่ายกันในท้องตลาดทั่วไป
อืม
ครับผม
เดี๋ยวนะพี่ปลาดุกนี่มันมีพันธุ์อะไรบ้างอะฮะ
อ่าปลาดุกเนี่ยมันจะมีปลาดุกนา ปลาดุกบิ๊กอุย
ครับ
ปลาดุกแอฟริกันหรือปลาดุกรัสเซียปลาดุกยักษ์
อ่ะฮะ
อ่าสามชนิด
แล้วที่ขายอยู่ที่ตลาดคือปลาดุกอะไรพี่
บิ๊กอุยครับ
บิ๊กอุย
ครับผมบิ๊กอุย
เอาแล้วปลาดุกนาเราไม่กินกันเหรอพี่
กินแต่หายากมากๆหายากมากๆด้วยสภาพแวดล้อมด้วยการเปลี่ยนแปลงของของของบ้านเราอะเนาะแหล่งน้ำลำคลองมัน มันมันถูกเจือปนด้วยหลายๆอย่างสารเคมีโน่นนี่นั่นก็เลยทำให้ปลาดุกนาลดจำนวนลง
ครับผม
อันนี้ก็ปลาดุกเหมือนกันครับผม
อุ้ยยูเยียมากอันนี้
ภาษาที่เขาเรียกซื้อขายกันเนาะความยาวตัว สี่ถึงห้านิ้ว
สี่ถึงห้านิ้วก็คือแต่ละบ่อก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เล็กสุดของที่ร้าน
ตัวประมาณเท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้บาทเดียว
พี่รุธครับคือวันนี้เนี่ยนะครับผมได้รับคำสั่งมาจากเชฟสุดหล่อจากกรุงเทพมหานครชื่อเชฟเบล
ครับผม
เขาบอกว่าพี่นนท์ครับอยากได้ปลาดุกตัวโตๆจากแหล่งกลับบ้านสักหน่อย
ได้ครับยินดีครับเดี๋ยวพาไปตักถึงบ่อเลย
โอเค
ครับผมไปครับเดี๋ยวผมไป
ได้ครับรบกวนหน่อยครับ ถึงแล้วล่ะครับพี่
ถึงแล้วครับ
โอเค ขออนุญาตครับ ตรงนี้ครับพี่ โอ้กว้างใหญ่มากครับ
ครับผมแนะนำรู้จักเลยครับนี่ป๋ามานะเจ้าของฟาร์ม
ป๋ามานะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ โอเคมีอะไรคุยกับป๋าเขาได้เลย
ผม เด็กน้อยนนท์ครับป๋า เมื่อกี้ผมผ่านมาผมเห็นบ่อปลาเยอะมากครับป๋าพาผมไปดูปลาปลาดุกหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
เอาตัวโตๆเลยนะ
ครับ
ตรงนี้บ่อปลาหมดเลยอะครับ
ครับเยอะ
มีปลาอะไรบ้างครับป๋า
ปลาดุกปลานิลปลาทับทิมครับ
ปลาดุกปลานิลปลาทับทิม
ครับ
ผมได้รับภารกิจมาครับป๋า
ครับ
คือให้เอาปลาดุกตัวใหญ่ๆกลับกรุงเทพสักหน่อย
โอ้ครับได้เลยครับ
ครับผมไปครับป๋าตรงไหนดีครับ
โอเคครับ นี่ครับด้านนี้เลยครับตรงหน้าน้ำไหลนี่แหละ
โอเค เป้าหมายของเราการหว่านแหครั้งนี้คืออะไรป๋า
ปลาดุกครับ
เอาตรงนี้เลยนะ
ครับ
เฮ้ยผมนึกว่าไปไกล
ไม่ไกลไกลมันมีท่อครับ
อุ้ยเยอะอะ
นี่ตัวใหญ่ก็มีครับเนี่ยโอ้หลุดเลยตัวใหญ่หลุดเลยอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ไม่บานเลย
โอ้โห
ติดไม้ไผ่
เยอะไหมเนี่ยป๋าเนี่ย
เยอะ ประมาณ
โอ้โห
สามโลสี่โลห้าโลได้
โอ้โห
เดี๋ยวจะปลดปล่อยปลาให้ ถูกใจไหม
ถูกใจจ้า
ครับ
โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้วัตถุดิบหลักไปให้เชฟเบลแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับมาดูกันครับว่าเชฟจะทำอาหารอร่อยไหมครับ
ห้ามพลาด ช่วงหน้ามาดูกันครับ ว่าปลาดุกเนื้อแน่น ๆ จะถูกเชฟเบล create ออกมาเป็นเมนูอะไรให้ว้าวไปตามๆกัน ติดตามครับ
เฮ้ยทำไมปลาดุกฟูมันดูทำยาก
อืมอืมอืม
Easy easy
อืม
เป็นไง
อันนี้คือ the best อืม
เป็นไง
อันนี้คือ the best
ใหม่กะทิชาวเกาะสูตรกะทิผสมน้ำมะพร้าวนี่แหละอรรถรสความอร่อย
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ครัวคลับอร่อยครัวของคนชอบกินนะครับเราอยู่กันที่อัมพลฟู้ด Co-Cooking Space พื้นที่สร้างสรรค์ของคนรักการทำอาหารแล้วก็สวัสดีเชฟเบลครับ
สวัสดีครับพี่นนท์ครับ
เชฟเบลครับวันนี้ผมบอกเลยว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยหาได้ทั่วไป
อ่ะฮะ อ่ะ
นะครับแต่มันอยู่ที่คนทำ
ว่า
มันเป็นการพิสูจน์คุณประมาณหนึ่งว่าคุณจะสามารถทำวัตถุดิบที่ทั่วๆไปเนี่ยออกมาพิเศษได้แบบไหน
อ่ามันคืออะไรมันคืออะไรพี่นนท์
นะครับ คือ มันคือปลาดุกครับ
วันนี้เราจะทำเป็นยำปลาดุกฟูดีกว่าพี่นนท์
ยำปลาดุกฟู
ใช่เพราะว่ามันอาจจะเป็นเมนูที่ฟังดูง่ายหาซื้อได้ตามท้องตลาดแต่ใครจะรู้ไหมว่าจริงๆ process ของการทำยำปลาดุกฟูง่ายมากๆอ่าฮะแล้วก็สามารถทำเองที่บ้านได้ด้วย
เหรอฮะ โอเค
อืมไม่ต้องไปนั่งแบบเฮ้ยทำไมปลาดุกฟูมันดูทำยาก
ได้ครับ อืมอืมอืม
easy easy วิธีการง่ายๆเลยครับก็คือใช้ปลาดุกที่สุกแล้ว โดยมากจะเอาไปย่างจะไม่ต้มเพราะว่าเวลาต้มจะมีน้ำเยอะเวลาทอดมันจะไม่ค่อยกรอบแล้วก็น้ำมันกระเด็นเขาจะใช้ปลาดุกย่างปลาดุกอบทำเองก็ได้ให้สุกแล้วแห้ง
โอเค โอเค
แค่นั้นเลยครับวิธีง่ายๆอันดับแรกก็คือแกะเนื้อปลาดุกฟูก่อนเราจะเอาแต่เนื้อแล้วก็ไม่เอาหนังนะครับ
ครับ
เอาแต่เนื้อนะ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราจะต้องเอาตัวปลาดุกที่เราแกะเนื้อออกมาแล้วครับไปปั่นซึ่งเราจะปั่นกับน้ำมัน
ปั่นกับน้ำมันนะฮะ
ใช่ครับเราจะปั่นกับน้ำมันมะพร้าวเท่านั้นรบกวนขอน้ำมันหน่อยฮะ
โอเค
แล้วก็ต่อไปเราก็ใส่น้ำมันลงไป
ใส่เยอะไหมครับ
เอ่อเกือบท่วมปลาดุกครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าว ของรอยไทยในการทอดด้วย
ครับผม นะฮะสำหรับใครนะครับที่อยากได้น้ำมันมะพร้าวนะครับติดครัวเอาไว้ก็สามารถเข้าไปซื้อได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กู๊ดไลฟ์ฟอร์ยู ดอท คอม นะครับหรือห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปครับ
พอเราปั่นละเอียดได้ที่ก็พร้อมใช้งานเลยฮะ
ครับผมเดี๋ยวลองดูกันหน่อยนะครับ
อ่าลงไปได้เลย แล้วเดี๋ยวมันก็จะแผ่ตัวออกมาฮะ
เฮ้ยจริงด้วยคุณพอมันลงไปในกระทะปุ๊บ
ใช่
มันโดนน้ำมันมันก็แผ่ออกมานะครับ
ใช่
อยู่ขอบขอบพื้นผิวด้านบนของน้ำมันนะครับ
ใช่ แล้วระหว่างนี้เราก็จะเขี่ยให้มันเป็นแพรไป
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ เรียบร้อยแล้วกับปลาดุกฟูของเราพี่นนท์
ครับผม
ต่อไปจะเป็นน้ำยำ เวลาเราทำน้ำยำให้จำไว้ว่ารสชาติต้องเปรี้ยวนำเค็มตามหวานปลาแรมปลาแรม
อืม โอเค
อัตราส่วนสาม สอง หนึ่ง
สามสองหนึ่ง
แต่อยู่ที่คนชอบบางคนชอบหวานก็หวานได้อันดับแรกเราใช้มะนาวสดเนาะ
ครับ
ใส่ลงไปเลย
เยอะไหมครับ
เยอะฮะ ต่อไปตามต่อด้วยน้ำตาลครับผมบีบนั่นเอง
ครับ เฉียบมากเลยคุณ นี่คุณทำไปผมนี่น้ำลายแจ๊บๆเลยนะ คือกลิ่นมะนาวกลิ่นน้ำปลากลิ่นทุกอย่างมันตีขึ้นมาเลย
อ่า แต่ยังไม่พอ
ดังนะ
การทำยำที่ดีครับน้ำยำไม่ได้มีแค่สามอย่างนี้
ครับ
สิ่งที่ควรจะใส่คือรากผักชีเพิ่มความหอมขึ้นไปอีกจากนั้นครับ
โอเค
จบทุกอย่างก็ต้องใส่พริก จากนั้นฮะใส่ผักได้เลยได้แก่มะม่วง
อร่อย เข็ดฟันอ่ะ หืม
หอมแดงใส่ต้องใส่ฮะต้องใส่
อืม ผมนึกว่าคุณทำตำมะม่วงนะเนี่ย เหมือนตำมะม่วงมากกว่านะตอนเนี้ย อืม
ขึ้นช่าย
อืมอ่ะใส่ลุย
ก็ต้องใส่ฮะผักชี
อ่ะใส่
ก็ต้องใส่ฮะโอเคของต้องมี
น้ำยำที่จริงใจ
เคล็ดลับของเบลกุ้งแห้งเอาไปทอดก่อน ใส่ลงไป เม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่ลงไป
บ้าไปแล้ว แจ๊บแจ๊บอ่ะ
เรียบร้อยครับผม ยำมะม่วงปลาดุกฟู อดทนรอมานานฮะพี่นนท์กับเมนูยำปลาดุกฟู เริ่มเลยไหม
เอาสิครับ
เรามาชิมกันดีกว่าครับมาฮะ
ได้สิครับ ผมเห็นไกลๆโอ้โหมันกรอบมากคุณ ผมครับผมครับ โอเคครับ
มีแต่เสียงเงียบงัน กลืนน้ำลายไปด้วยฮะ
<laughs> หิว คำใหญ่มากคุณ มา ไปครับ
เริ่มเลยฮะ อืม
ปลาดุกของเรานะครับ คือด้วยความที่ปลาดุกของเรามันสดมาก
อือหือ
พอมาทอดปุ๊บเนี่ยนะครับ คือ ผมว่า มันเป็นแบบ มันคือใช่อ่ะ
มันกรอบฟู
อืม
กินกับยำมะม่วงเปรี้ยวๆลงตัวมากๆ
คุณผู้ชมครับ และนี่คือทั้งหมดของความอร่อยที่เราเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ สามารถติดตามความอร่อยกันได้ต่อทาง Facebook Fanpage คลับอร่อยนั่นเองนะครับ เข้าไปในเพจนะครับ มีการแนะนำร้านอาหาร แนะนำวัตถุดิบชั้นดี สถานที่ท่องเที่ยวครบถ้วนนะครับ ลองไปกดไลค์เป็นครอบครัวคลับอร่อยของเรานะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เราเจอกันทุกวันเสาร์ครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง PPTV เอช ดี ช่อง สามสิบหก นะครับ วันนี้ผมและเชฟเบลไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เอาอีกคุณ ไม่พอหรอกแค่นี้ ทอดเพิ่มไหม
แน่นอน
เคล็ดลับคลับอร่อย by อัมพลฟู้ด เมนูยำปลาดุกฟูเป็นอีกเมนูคู่มื้ออาหารที่หลายคนน่าจะชื่นชอบ เพราะความกรอบอร่อยของส่วนประกอบหลักนั่นก็คือตัวปลาดุกฟูค่ะ
เราจะเอาแต่เนื้อแล้วก็ไม่เอาหนัง ครับ เอาแต่เนื้อนะ
แต่พอเราลองทำเองกลับเจอปัญหาอมน้ำมัน แถมทอดยังไงก็ไม่จับตัวเป็นแผ่นแบบที่เรากินในร้าน วันนี้ก็เลยมีเคล็ดลับง่ายๆจากเชฟเบลมาฝากค่ะ
ข้อดีของการที่ใช้วิธีนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราใส่เข้าไปปั่นเนี่ย เนื้อปลามันจะยีออกหน่อยแล้วมันจะไม่เป็นก้อนเวลาทอดมันก็จะกรอบทั่วกันเท่ากันหมดเลยที่สำคัญเวลาเราใช้น้ำมันในการปั่นเนี่ยพอน้ำมันมันร้อนเราใส่น้ำมันตัวนี้เข้าไปทอดพร้อมกับเนื้อปลาเหมือนอุณหภูมิที่สูงขึ้นมันก็จะ drop ลงทำให้อุณหภูมิคงแบบพอดีในการทอดอ่า
วิธีการก็คือในขั้นตอนแรกให้เอาเนื้อปลาดุกผสมกับน้ำมัน
ใส่เยอะไหมครับ
เกือบท่วมปลาดุกครับ
แล้วปั่นให้ละเอียด ซึ่งนี่จะทำให้เนื้อปลาดุกไม่จับตัวเป็นก้อน
พอเราปั่นละเอียดได้ที่ก็พร้อมใช้งานเลยฮะ
ครับผม
ระหว่างนี้ฝากพี่นนท์ครับตั้งน้ำมันเลยครับ deep fry ครับวันนี้
ได้ครับ
แค่นี้เราก็จะได้ปลาดุกที่ไม่อมน้ำมันแถมยังออกมาเป็นแผ่นสวยงามด้วยค่ะ
อ่าลงไปได้เลย
แล้วเดี๋ยวมันก็จะแผ่ตัวออกมาฮะ
กลับมาพบกันใหม่กับเคล็ดลับคลับอร่อย เทคนิคที่จะทำให้คุณเข้าครัวแล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ